เอาไปทางคุยทะเลทะเล ทะเล ทะเลทะเล อย่าเล่นโอ้มันไม่ยังนี่
สำหรับเรื่องราวนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าหลายๆคนเข้าไปดูแน่นอนค่ะว่าจะต้องขำแล้วก็อมยิ้มตามอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่งเขาเนี่ยก็คือตั้งใจว่าอยากจะเอาของขวัญไปเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่แต่พอไปถึงบ้านเท่านั้นแหละเอ้าพ่อกับแม่เซอร์ไพรส์กลับซะงั้นค่ะสำหรับเรื่องราวนี้นะคะเป็นเรื่องราวของตำรวจหนุ่มรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะคะเป็นเรื่องราวที่จากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าเป็นคุณตำรวจคนนี้ค่ะเขาแต่งตัวแบบเต็มยศเลยเขาบอกว่ากำลังจะกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่ที่บ้านก็คือแต่งตัวสวมเครื่องแบบเต็มยศเลยนะคะแล้วก็ซื้อทองใส่ถุงกระดาษนำไปฝากค่ะแต่ในขณะที่เดินไปหาพ่อกับแม่นั่นแหละมองไปเห็นไกลๆว่าเอ๊ะเขาตั้งวงล้อมทำอะไรกันสักอย่างอยู่นั่นแหละและจังหวะนั้นค่ะเรียกว่าเป็นจังหวะโบ๊ะบะก็ว่าได้เพราะว่ามีคนในกลุ่มหันมาเห็นตำรวจหันเห็นเท่านั้นแหละค่ะเอาทำอะไรล่ะนั่งอยู่ทำไมล่ะวิ่งหนีกันทันทีค่ะจนคุณตำรวจคนนี้เขาก็ตะโกนบอกว่าให้ใจเย็นๆให้ใจเย็นๆแต่งานนี้ค่ะเหมือนกับยิ่งตะโกนให้ใจเย็นๆก็ยิ่งวิ่งหนีกันกระเจิงเข้าไปใหญ่เหมือนกับดูหนังดูละครเลยก็ว่าได้นะคะจนคุณพ่อค่ะก็หันมาแวบนึงค่ะอ้าวนี่มันลูกชายแล้วนี่นาจากที่ตกอกตกใจค่ะเรียกว่าโล่งอกขึ้นมาทันทีเช่นเดียวกับคุณแม่ค่ะที่ถูกเรียกไว้ได้ทันก่อนที่จะปีนขึ้นไปบนต้นไม้ขณะที่คนอื่นๆค่ะก็เรียกว่าสรรหากิจกรรมทำกันเหมือนกันเลยค่ะซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะก็สร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะกันในโลกออนไลน์อย่างมากที่ขณะอ่านเองยังขำเองเลยนะคะพร้อมกับเข้ามาแซวกันนะคะว่าคุณลูกต้องเปลี่ยนเครื่องแบบก่อนนะไม่งั้นพ่อแม่ตกใจหมดค่ะซึ่งเจ้าของคลิปก็เข้ามาตอบว่าก็ว่าจะเซอร์ไพรส์หลังเลิกงานสักหน่อยก็ไม่คิดว่าพ่อกับแม่จะเซอร์ไพรส์กลับค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหนึ่งคนเข้ามาแซวว่าระวังละเว้นหน้าที่นะครับซึ่งเจ้าของคลิปก็ออกมาตอบว่าไม่มีเงินถือว่าไม่เป็นการพนันครับอีกอย่างก็แค่คอนเทนต์น่ะ
เอาไปทางคุยทะเลทะเล ทะเล ทะเลทะเล
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ซื้อของมาเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่นะครับ เป็นทองคำ ช่วงนี้ทองคำกำลังราคาแพงไป เรามาเซอร์ไพรส์กันเลย
เฮ็ดหยัง เอาเฮ็ดหยังคุยทะเลทะเล ทะเล ทะเลทะเล อย่าเล่นโอ้มันไม่ยังนี่ พ่อทะเลทะเล โอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่น อย่าเล่น อย่าเล่นอย่าเล่น
พ่อพ่ออย่าเล่นอย่าเล่นโอ้ย
ตำรวจตำรวจ
พ่อเต็มเต็มเต็มอย่าเล่นอย่าเล่นโอ้
โอ้ยลูกชายกูสิหามึงพ่อบ่ได้เรียนพ่อบ่ได้เรียน
ย แม่นซื้อของมาให้
โอ้ยบอกก็บ่บอกพ่อ
พากันเฮ็ดหยังพากันเฮ็ดหยัง
พ่อบ่ได้เรียน
พากันเล่นไพ่มันบ่พากันเล่นไพ่มันบ่
พ่อบ่ได้เรียน
เกือบมันเกือบตัวนี่นะโอ้ยมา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 ซื้อของมาให้ซื้อของมาให้โอ้
มึงกูว่ามันตำรวจอีหลี
ย แม่เฮ็ดหยังแม่จะเรียนเฮ็ดหยังลงมาลงมา
ลงจังได้กูเป็นเจ้ามือ
เอาบ่แม่นลงต้นไม้มาผมแต้มแต้ม
พี่
โอ้ยมาซื้อของมาให้มามามาโอ้ยหัวแต่เลิกงานมามา
เนี่ย
แม่มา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 โอ้ย พ่อเจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้พ่อซิดเบ็ดป่ามันคือมากินเบ็ดเนี่ย
ได้ป่าหลายบ่
บอลเสียมันเสียมันมาได้โอ้
โอ้ย
ได้
พากันเฮ็ดหยังมามามาผม
อยู่ได้อยู่
แต้มแต้มลูกเขยลูกเขยซื้อของมาให้โอ้
ป้าโอ้ ยพ่อตกใจหมดมากก็บ่บอกพ่อเสร็จละ
ย ซื้อของใหม่พ่อมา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 
บ่ พ่อเศร้าสิบแล้วแสดงว่ามันเสียหลาย
โอ้ยเบิ่งดูนี่ได้ยายนี่ยังบ่ลุกอยู่เจ้าเป็นหยังเจ้าสั่นเฮ็ดหยังยายเจ้าสั่นเฮ็ดหยัง
ว่าตำรวจมาเลยยา
บ่แม่นแต้มแต้มลุกขึ้นลูกลูกลูกชาย
อ๋อบ่โอ้ยบ่บอกแต่ที่แรกเนาะว่าเป็นตำรวจมาย่านเว้ย
พากันเฮ็ดหยังล่ะน่ะได้เล่นไพ่บ่
บ่ได้เล่น
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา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 